มาลองส่งเสียง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องฮอดแล้วจ้าฮอดบ้านงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหนองย่าป้องนะคะตำบลห้วยยางอำเภอบัวใหญ่
อาเธอ
จังหวัดโคราชค่ะพี่น้องค่ะ
อาเธอ
ไปนี่ไปนี่
เรื่องที่ตรงเขานี่นะ ลงผ้าบานไปนี่นะ
นี่ถึงแล้วบ้านหนองย่าป้อง นี่ขี่เขามากก็ดิตำโดมเพื่อนเราก็ตำวัดเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ้านงานครับพี่น้อง บ้านหนองยาปล่องตำบลห้วยยางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันก่อนเราค่อยจะไปบ้านนะคะ แต่ว่าในเซตหนาอยู่เดตัว
อืม
นี่โดมนี่หมูหนูมาขายเคฟเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ดมบ้านนี้แหละบ้าน มาขายของหากินแล้ว
ใช่ของเนี่ย
หมูหนูมาขายเคฟญี่ปุ่น
มาขายเคบุญนี่เด้
สมัยตะกี้เหรอ
แม่นสมัย
ตั้งแต่โควิด
ตะโควิดว่าได้ไปสาวหน่อย
เป็นสี่แยกกลางบ้านเพิ่น
ขายเคบุญนี่ล่ะ แลนมาขายบ้านนี้ทุกมือ
นี่ตรงมาก็เจอประตูโค้งวัดเลยนะคะ
นะครับอาเธอร์ก็มานำนะครับพี่น้องครับ น้องอาเธอร์มาด้วยนะครับ
วันนี้เสียกลางเหมือนเลย
อาเธอร์นี่เป็นบ้าวแล้วพี่น้อง คนหนอดอกได้อาเธอร์
ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของหนวดเนี่ย กับตัวเป็นบ้ามันก็ไม่หนวดง่ายนะมันเด็กหน่อยมันก็บ่มีหนวด
เออหอดนะครับพี่น้องเออหอดแล้วหอดแล้วหอดแล้ว
อืมไปใส่ละบัดนี้ แต่หนูบ่เคยเข้ามาในวัดเพิ่นเด้
มันลองส่งแสง
อืมไปพุ่นหรือเปล่าพ่อ
ตรงไปบ่ป๊าป๊า
เป็นไปนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอ
ไปทางนี้น่าจะตำลงครัวเพิ่นบ่หนูว่าไปพุ่นดิ
เงินเขาก็มาไปพูดละเอ่ย
อาดร้านค้าร้านขาย บ่ได้เก็บเลยเพิ่นมีงานสามมื้อนะคะวันนี้วันสุดท้าย
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เรามาถึงงานแล้ว
ไปได้อยู่
เรามากับพ่อกับแม่น้องอาเธอร์นะครับ
โอ้ เอาวัดเพิ่นกว้างอยู่ตัวนี่
กวางเติบอยู่เลย
เติบหนึ่ง
เอามองจัดเวทีเขาอยู่ใส่
เขามาขายเคียบเขาเขาบอกมาขายในวัดตะเทียดิเขาบ่เห็นในวัด
นี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าตั้งหมองนี่ล่ะหมองเมนลุนี่ล่ะ
นี่เด้เพีย
โอ้เดินบักกว้างบักใหญ่
สนามกว้างเลยครับ
กะย้อนเพิ่นจ้างหมอลำใหญ่
โอ้ พูดล่ะ
นี่ค่ะพี่น้องคะงานฉลอง
ฉลอง องค์พระธาตุ
อ๋อเหมือนพระธาตุพนมเลย
ภาษาดีริกธาตุ
ภาษาลีลิกธาตุ
งานหอดแล้วพี่น้องครับอ่าลงบัดนี้
ครับ
หมอลำมาหอดแล้วจ้า
พี่เราปิดกระจกลงไปก่อน สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนะครับอยู่กับช่องสารเวชแพรกับเมจินกับพระต้นนะครับ
อ่าหอดนะครับพี่น้อง เนาะมาเอาก่อนเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชม
หมอลำมาหอดแล้วค่
เอากล้องเอาภา
หนากันจะได้
ะ
พมาจับภาพ
ล่างอยู่
นะ
จับรูปไว้
มันขึ้น
โอ้แม่หวัดดีจ้า
หลังจากนี้ไปวันสองวันแล้วก็อาจจะถูกปิด
ป้าเจ้าภาพ
ไม่เห็นโอกาสไม่เห็น
เจ้าภาพได้นี่
สถานีนี่ก็ภาพอย่างใกล้ชิด
แต่งตัวมาจากไสเนี่ย
เอามือขึ้นอยู่สูงเนินโคราชจ้า
เหมือนวันนี้นะ เมื่อมีโอกาสวันนี้ญาติโยมก็
ไปทำบุญ
ได้เปรียบ
ถ่ายคลิปก่อน
สถานที่ว่างๆก็มาก่อน อย่า
ยี่อินเป็นผู้อั่น
อย่ารอเวลาถึงวันที่ไม่มี
ยี่อินเป็นผู้เฮ็ดเตี่ย
วันที่มีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่อยู่นะให้ความอบอุ่นกันเสีย
ตั้งเวทีใส่แม่
ไปอยู่รอบรอบแม่นหมดเด้อ
นะ เวลาท่านล้มหายตาย
อืมโอ้บอกย่างกว้างหนึ่ง
จากไปก็ไปร้องห่มร้องไห้เที่ยวไป
แม่นหันหน้ามาทางพี่
กอดผ้าห่มผ้าหมอนอยู่ไม่มีประโยชน์
แสดงว่าหมอลำก็อยู่ศาลา
เนาะ
เอาก็มีศาลาให้อยู่บักดีได้ล่ะ
ที่เรามีชีวิตอยู่นี่ก็ตั้งใจ
เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปก่อน
พอดีล่ะแดนเซอร์ได้นอนอยู่เนี่ยเนาะ
พูดจาไพเราะ บางคนนี่ เวลาพ่อแม่มีชีวิต
อืม
แต่ว่าคันแม่พอดีแดนเซอร์ก็สินอนอยู่ศาลา
อยู่ไม่อยากจะพูดจาด้วย ตายไปแล้วไปเวลาท่านจากไปก็เสียดายตามหลัง
โจแล้วว่าหมุน
คำพูดที่หยาบคาย สิ่งที่ควรพูดไม่พูดเวลาควรเข้าใกล้ไม่ใกล้ท่าน เวลาท่านล้มหายตายจากไปเวลาเป็นทุกข์มาก็คิดถึงพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่อยู่ก็คงจะมีคำเสนอคำสอนที่ดีงามด้วยก็เสียดายย้อนหลังมันไม่มีเวลาโยม
อ่ะเดินบกกว้างค่ะพี่น้องคะ
ต้องเอาปัจจุบัน วันนี้โยมต้องตาโยมต้องมองเห็นทันที
ห้องน้ำก็มีนะคะ ห้องน้ำห้องน้ำ
สรีระธาตุนี่ ก็เจริญพร เอาสาธุอีพอ อ่าแต่ตู้ได้พอได้จ้าสาธุ
อู้มีศาลา
อ้าวผ้าไตรไปพอได้
บักกว้าง
จุดธูปเทียนด้วยผ้าไตรพร้อมกันไปผ้าไตรด้วยเนาะ พอเข้าไปพร้อมกันใจเย็นๆอย่ารีบร้อน ต่างคนต่างทาง
บ้านหนองหญ้าปล้อง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดโคราชนะคะ พี่น้องคะ มื้อแลง
อย่าไปปาก
พ้อกันจ้า
อย่าไปติดปากจนเป็นทองว่าไปปิด เอาไปติดปากพระพุทธเจ้ามรกตต้องไปหน้ากันดี มันมั่งคือทางอยู่ในนั้นท่านในวัดคือว่าทางทำไปว่าที่แสดงมีเทศทาง
หัวยัง
อำเภอ
นะ
บัวใหญ่
คุณเดินนะ
จังหวัด
จะได้
นครราชสีมา
รายละเอียดจะได้มีคนประสอน
โอ้กว้างอยู่กว้างบักคักหนึ่ง
ถ้าเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะวางไฟตรงไหน
นี่เราหันหน้าไปทางพระธาตุนะคะพี่น้องคะ
เวทีก็สิมีบ่ฟังคุณก็สิพอดี
จะวางดอกไม้ตรงไหนจะเอาแผ่นทองไปติดตรงไหนไม่เป็นการนำเสนอโอ้ก็อึดอัดใจเหมือนกัน
ใช่ พอดีข้างหลังเขามีศาลาอยู่พอดีเลย
ฉะนั้นก็มีคุณแม่เนาะ
เดี๋ยวท้ายลงกลุ่มแดนเซอร์ มีที่พักที่นอนนะครับ
คุณแม่ที่เป็นเจ้าภาพเป็นประธาน
ห้องน้ำก็มีน่าจะเยอะอยู่นะ
ดูแล
พูนทางพูนก็แม่นห้องน้ำ
ช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นเนาะ
ห้องน้ำสองสามห้อง
พอเข้าไปแล้วนะก็ให้คำแนะนำได้รับคำแนะนำ
อู้ เพิ่นเตรียมงานโอ้ขนลุก เพิ่นเตรียมงานต้อนรับหมอลำคัก
งาน
ตื่นเต้น
ในการในหน้าที่ก็จะ
ตื่นเต้นหลายค่ะพี่น้องค่ะ
ทำงานได้เร็วความสำเร็จก็ได้เร็ว
หนูก็ตื่นเต้นเพราะหนูมันลำไกลบ้านเจ้าของโพด
วันนี้ก็เป็น แนวคิดที่ดีงาม
พี่น้องครับเรียกเพิ่นเป็นตะหมานเงินอยู่หมานตีนอยู่
ที่จะให้ญาติโยมได้ดวงตาเห็น
สาธุเด้อ
สาธุเด้
ทางทางหนึ่งก็
อ
ยกไว้เหนือหัว
อยู่ที่ อัฐิสรีระ
บ้านของพี่น้องมาเบิ่งเนาะหลายๆ
ว่าแม้แต่เมื่อสอง
สาธุเด้อ
มันหมานเด้อเด้อ
พันห้าร้อยกว่าปีพระองค์ก็
อืม
มี
<laughs>
อัฐิ สารีริกธาตุจุดนี้เต็มอยู่ในร่างกายของพระองค์
ห่างบ้านน้องจินสองกิโลนะคะพี่น้องคะบ้านนี้กับ
เที่ยวเดินเที่ยวเหินเที่ยวไปเผยแผ่ ด้วยสรีระ
มีแต่พี่แต่น้องล่ะค่ะบ้านน้องหยาป่องนะคะ
สารีริกธาตุจุดนี้ของเราด้วย
น้องหยาป่องบ้านดงบัง
แต่มาถึงเวลานี้ก็ย่อมเปลี่ยนแปลง เป็นความไม่เที่ยง
หลายหลายบ้านอยู่ค่ะทางนี้
เป็นความ
หนูก็เคยมาตั้งแต่น้อยๆ
เป็น อนิจจัง
แต่ว่าบ้านน้องหยาป่องนี่มาดู
เป็นทุกข์ในที่สุดก็เป็นอนัตตา
วังโควิดก็มาขายเครปนะคะขายอยู่บ้านน้องหยาป่องนี่แหละค่ะพี่น้องคะ
อนัตตาก็คือความไม่มีตัวตน ธาตุที่ถูกแยกมานี้
บ้านศาลาบ้านน้องหยาป่อง
ก็มีแค่นิดหน่อยและอีกส่วนละล้านส่วนไปไหนนั่นคือความไม่เที่ยง
อุ้ยบ่คิดว่าเพิ่นสิจ้างหมอลำ
ความเป็นอนัตตานั่นเอง
ใหญ่บ่คิดว่าเพิ่นสิจ้างหมอลำคณะที่เจ้าของอยู่มาเล่นนะคะ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราทั้งหลาย ก็จะได้พากันประมาท
ตื่นเต้นดีใจหลายค่ะมาเล่นใกล้บ้านเจ้าของมื้อแลง
เนาะ ตั้งจิตตั้งใจ เมื่อเขาไปเห็นสรีระภาพก็น้อมไปว่าโอ้ความไม่เที่ยง
มื้อคืนนี้ก็
ความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา
หนูไปชวน
อันนี้เราก็มีการสรุป
น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยอยู่นะคะไปชวนน้องมากินข้าวอยู่บ้านอยู่นะคะแต่ว่า
พอสรุปเราก็เริ่มมาทำความดีด้วยเป็นการประการ
แม่หน่อยก็เลยบอกว่าแม่แม่หน่อยจะกลับบ้านนะคะแม่หน่อยจะกลับศรีสะเกษ
สรุปใจในธรรมเรียกว่า พระเจ้า
ไปเตรียมงาน
เป็นเจ้าของ
เป็นงานบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งวันที่สามสิบค่ะพี่น้องคะแม่หน่อยก็เลยกลับบ้านไปเตรียมการเตรียมงานไปรับแขกก่อนแม่หน่อยว่า
มาศาสนาเรียกว่าพระศาสนา ก็มีอธิภาพความตกลงอยู่ว่าของเราต้องแค่นี้
แขกเพิ่นเริ่มมาหลายแล้วนะคะ
ถ้าใจเพียงแค่แน่แล้ว
แม่หน่อยก็เลยต้องกลับก่อน
แล้วอะไรล่ะอะไรที่เราจะนึกถึงอีกก็คือคำสั่งสอนของท่าน
ก็เลยถามว่าน้องเด้อค่ะ อันแม่หน่อยเลยบอกว่าน้องไปบ้านเสี่ยนนท์
ท่านสั่งสอนละชั่วก็คือมีศีล
ก็เลยอ๋อ
ทำดีก็คือ
ว่าสิชวนอั่นมากินข้าวอยู่บ้านล่ะค่ะพี่น้องคะก็เลยบอกว่า
ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็คือได้ตั้งแต่ทาน
มื้ออื่นลำใกล้บ้านหนูแม่หนูก็เลยอั่น
ได้ตั้งแต่ศีลได้แก่สมาธิ
มาเชิญอีแม่ไปกินข้าวซั้นดอก
และก็อันที่สามบอกว่าทำจิตใจให้แจ่มใส
แม่หน่อยเลยว่าอั่น ขอบคุณหลายหลายเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้าว่าซั้น
การทำจิตใจให้แจ่มใสคือทำการตรีตรองเพื่อให้เกิดปัญญาหลายระดับ
เดี๋ยวรอบหน้าจั่งสิได้
ปัญญานี่มีสี่และมีสามระดับ ระดับโสดาบันระดับสกทาคาระดับอนาคา
ปะ อันพระเอกนางเอกก็ไปท่าอยู่บ้านแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นฮอดบ้านแล้ว
ระดับนี้ก็เรียกว่าปัญญา ปัญญาอุปาปะปัญญาปรมัตถ์
พวกหนูฮอดช้ากว่าหมู่
นี่ ก็แยกให้เป็นสามส่วนอย่างนี้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็น้อมมาในกายน้อมมาในใจ
อันนี้ก็คุณยายนะคะ
อัฐิของพระพุทธเจ้า
คุณยายอิน
สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าก็คือกระดูกพระพุทธเจ้า
เอาพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
ก็ไม่ต่างกันอะไรกับกระดูกเราหรอก เนาะแต่กระดูกเราเนี่ยมันจะแย่นะ
มื้อแลงพ้อกันเป็นกำลังใจให้แม่จินกับพ่อต้นในเด้อค่ะตื่นเต้นค่ะลำไกลบ้านเจ้าของนะคะ
คงไม่มีใครมากราบมาไหว้เท่าไรหรอกนอกจากลูกหลานเรา ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ทำให้ดีที่สุดแต่โยมเนาะเราบูชาในคนที่ควรบูชา
อ๋อเพิ่นคือจัดงามแท้
มาเจริญพรเนาะ มาให้ถึงที่เด้อ ลูกหลาน ลูกหลานเอออยากได้ทูบทูบทูบเทียนอย่างก็มา
อืมคุณยายไปเตรียมแนวมาให้เฮ็ดบุญ
มาบูชาเนาะมาบูชาด้วยชุด
ไปไหว้พระ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
ชุดธูปเทียนอ้าวเอามาสองคนก็ไปสองคน มาแล้วก็ให้ยึด